Hello everyone, my name is Gut. We're here today with me, Henry and Corbo, and today we're going to be talking about the topic learning to be learned. Learning to be learned. Whatever he learns or studies, he makes himself well versed in that field by increasing and clarifying his knowledge and understanding until he is endowed with the five qualities of a learned one.
Hearing much, he learns, sees, experiences, reads, and amasses a large and extensive amount of knowledge in his field.
Retaining, he grasps the gist or essence and remembers the subject matter accurately.
Becoming fluent. He recites or speaks about the subject often so that he is fluent in and clear about it, and can answer any queries about it.
Becoming thoroughly familiarized. He thinks about the subject so often that he is thoroughly familiar with it. Whenever he calls it to mind, the content is vivid to him, and he perceives it clearly and thoroughly.
Having penetrated, he clearly understands the overall meaning and the rationale of the subject. He thoroughly and penetratingly knows its source, its logic, and the relationship of the content and details within the subject itself and in relation to other subjects within that field or theory.
In conclusion, in order to learn effectively, follow the five principles listed. First, hearing much. Second, retaining the information. Third, becoming fluent with the subject. Fourth, becoming thoroughly familiarized. And fifth and finally, having penetrated the subject. สวัสดีครับทุกคนเอ่อพี่ชื่อพี่กันนะครับ แล้ววันนี้พี่พี่เฮดลี่แล้วก็พี่กอบัวจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องศึกษาให้เป็นผู้รอบรู้ครับ ศึกษาให้เป็นพหูสูต คือจะศึกษาเล่าเรียนอะไร ก็ทำตนให้เป็นผู้รอบรู้ในด้านนั้น ด้วยการสร้างความรู้และความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง ชัดเจน ถึงขั้นครบองค์คุณของผู้คงแก่เรียน ห้า ประการ คือ
ฟังมาก คือเล่าเรียน สดับฟัง รู้เห็น อ่านสั่งสมความรู้ในด้านนั้นไว้ให้มากกว้างขวาง
จำได้ คือ จับหลักหรือสาระได้ สามารถจำเรื่องราวเนื้อหาสาระได้อย่างแม่นยำ
คล่องปาก คือ ท่องบ่น หรือใช้พูดอยู่เสมอ จนคล่องแคล่วชัดเจน ใครสอบถามก็พูดชี้แจงแถลงได้
เจนใจ คือใส่ใจนึกคิดจนเจนใจ นึกถึงครั้งใดก็ปรากฏเนื้อความสว่างชัดเจน มองเห็นโล่งตลอดไปทั้งเรื่อง หรือพูดง่ายๆก็คือเข้าใจเนื้อหาอย่างถ่องแท้นั่นเองครับ
ขบคิดไขความได้ด้วยทฤษฎี คือ เข้าใจความหมายและเหตุผลแจ่มแจ้งลึกซึ้ง รู้ที่ไปที่มา เหตุผล ความสัมพันธ์ของเนื้อหาและรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายในเรื่องนั้นเอง และที่เกี่ยวโยงกับเรื่องอื่นๆ ในสายวิชาหรือทฤษฎีนั้นๆ ปรุโปร่งตลอดสาย
สรุปนะครับ ถ้าเราอยากเรียนให้มีประสิทธิภาพ เราต้องฟังมาก จำได้ คล่องปาก เจนใจ และขบคิดไขความได้ด้วยทฤษฎีครับ
ก็ส่วนของตัวเนื้อหาเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดว่าพี่ๆเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับ ก็คำถามที่เราจะถามเลยก็คือ เราสามารถเอาเรื่องนี้ไปใช้กับชีวิตเราได้ยังไงครับผม
ก็สำหรับพี่นะครับพี่คิดว่าอันเนี้ยมันเป็น topic ที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็น list ที่เราสามารถเช็คได้ตลอด ก็ถ้าเราแบบเจออะไรใหม่ๆเราก็สามารถเอาเอ่อ content หรือ information ที่เราได้มาเนี่ยเอาเก็บเข้าไปแล้วก็ผ่าน checklist นี้ โดยการเอ่อจำสิ่งที่เราเรียนมาแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยคุ้นเคยกับสิ่งที่เรียนมา แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้ครับ
อ่าครับผม
พี่ๆคนอื่นคิดยังไงบ้างครับ
จริงๆก็คิดเหมือนกับพี่กัดเลยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเสริมแล้วเพราะว่าทั้งหมดที่พี่พี่กัดพูดมาก็ค่อนข้างครอบคลุมเนื้อหาที่เขาได้พูดกันในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วก็ก็คิดว่าเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น สิ่งที่ จำเป็นในการเรียนรู้เหรอคะเพราะว่าโอเคถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียนรู้โดยไม่มีหลักการเลยอ่ะบางครั้งเราก็จะหลงทางใช่ไหมคะทีนี้พอมันมีหลักการให้เราได้ follow นิดนึงเนี่ยก็ทำให้เราได้ เข้าถึงหลักการเรียนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพมากขึ้นค่ะ
อ่าสิ่งที่พี่ๆทั้งสองคนพูดมาเนี่ยผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกันเลยครับผมแล้วน้องล่ะคิดยังไงบ้างสำหรับวันนี้พวกพี่มีเวลาแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันโอกาสหน้าอย่าลืมเอาไปคิดนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ